JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวนหลังเล็กนะคะ พื้นที่ขนาดพอเหมาะนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยสไตล์ธรรมชาติเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ตารางวาค่ะ ปรับลดราคาแปลงนี้เดิมขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะคะ ปรับให้ค่ะเหลือ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ในเขตของตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ บ้านสวนหลังเล็กขนาดกระทัดรัด มีคลองไส้ไก่เลี้ยงปลาด้วยค่ะ มีพื้นที่เหลือๆให้ปลูกต้นไม้นะคะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ร้านค้า อยู่ใกล้เซเว่น สำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ ทำเลนะคะทุกท่าน เพราะว่าใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และยังมีไฟฟ้าประปาครบด้วย ห่างจากมราชภัฏแม่ริม ห้า กิโลเมตรนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ทักคุยกันก่อนได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยเช่นเคย ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน ก่อนจากกัน กดไลค์ กดติดตามให้ JK โนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ